นะวันนี้วิทยาเราได้สัจจะแล้วว่าจะได้พบกับแกนดั้ม เราไปญี่ปุ่นครั้งนี้นะฮะเราได้พบกับสิ่งซึ่ง Amazing มากมายหลายแต่วันนี้ใครก็ตามที่รักการ์ตูนใครก็ตามนะครับที่รักเรื่องราวเกี่ยวกับหุ่นพิเศษตัวนี้นะวันนี้ท่านจะมีความสุขมากๆท่านจะมีความสุขมากๆเพราะว่าวันนี้เราจะนำเรื่องราวทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับแกนดั้มมาให้ท่านได้ดูเขาไม่เคยเปิดให้ใครดูเราได้เข้าไปดูและได้เห็นว่าจริงๆแล้วไม่ใช่แค่คนญี่ปุ่นเท่านั้นที่ คนไทยฝีมือคนไทยที่ได้ทำเรื่องราวทั้งหมดนี้มันน่ามหัศจรรย์จนอยากจะร้องเพลงประจำรายการเลยครับ
ดีครับ ยิ้มยิ้มครับหนึ่งสอง
มาดึงก็หล่นเลย ไม่เป็นไรเพราะแกนดั้มนี่ประกอบได้
ตัวนี้รู้สึกว่าจะ45,000กว่า
ไม่ถึงตัวนี้2,000 กว่าบาทแล้วที่ซื้อกันมาก่อน2,000 กว่าบาทตัวนี้นะเป็นของขวัญให้ท่านผู้ชมด้วยนะ
ต้องทำยังไงครับเราต้องทำยังไง
เอาเขียนไปรษณียบัตรมาว่าทำไมแกนดั้ม
สุดท้าย กันดั้มไว้ตรงตัวนิดนึงครับพอดีมันเป็นตัวใหญ่ข้างหลังโอเคครับ
เขาถึงได้รักมากมายขนาดนั้น เพราะว่าแกนดั้มเพราะอะไร
หนึ่งสอง
ถูกใจรู้สึกว่า
ครับ ยิ้มเลย
ใช่
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เขียนเข้ามาไม่เกี่ยวคุณไม่เกี่ยว
แรงบันดาลใจเกี่ยวกับหุ่นยนต์
คือ
กันดั้มเนี่ยปีนี้ผมฝังมากนะกันดั้มเนี่ยเราเห็นตั้งแต่เด็ก
ครับ
นะครับก็น่าจะอายุราวประมาณ30 ปีแล้ว
ถูกต้อง
โอ้โหแล้วแบบเท่มากในยุคนั้นฮีโร่ที่แบบเป็นเหลี่ยมๆทำอะไรก็รูปหล่อ ดูเลยครับกันดั้ม
คือพยายามที่บอก